ทิ้งท้ายค่ำคืนนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณอดนอนในคืนไหน เรามีวิธีการฟื้นชีพคนอดนอนนะคะ วันรุ่งขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้น สิ่งแรกเลยคุณต้องอาบน้ำนะคะ โดยเฉพาะน้ำเย็นมันจะทำให้คุณกระปรี้กระเปร่าขึ้น ข้อต่อมาก็คือว่าเวลาคุณแต่งตัวคุณอย่าใส่เสื้อผ้ายับยุยี่ เพราะหน้าตาเราเป็นแบบสลืมสลืออยู่แล้ว แล้วคุณจะใส่เสื้อยับอะไรอย่างนี้ด้วย คุณจะดูเหมือนคนไม่ตื่นนอนด้วยแล้วสำหรับบางคนสีบางสีนะ คือดิฉันถ้าสมมติว่าวันไหนอดนอนนะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไม่ใส่เสื้อผ้าสีทึมๆ เทาๆ เข้มๆ เพราะมันจะดูแบบ ซึมมือซึมมืออ่ะนึกออกปะ แล้วทาปากแดงเข้าใส่เลยอย่างเงี้ยเออให้หน้ามันสดใสเข้าไว้ช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือหยอดน้ำตาเทียม เพราะตาเรามันจะไม่ค่อยลืมใช่ไหมน้ำตาเทียมก็จะทำให้เราตาบริ้งขึ้นมาได้ หรือบางคนตาบวม อย่างนี้ตาเป่งขึ้นมาใช้ช้อนกลาง เอาไปแช่ตู้เย็นนะ แช่ช่องฟรีซนะ แล้วออกมาปุ๊บมันจะเย็นมาก เราก็ช้อนเนี่ยแปะเข้าที่ลูกตาเรา เออบางคนบอกว่าใช้น้ำแข็งได้ไหมดิฉันเคยนะ ให้เย็นจัด น้ำแข็งติดตาจ้ะ แล้วหนังเราอะกับน้ำแข็งอะซึ่งไม่ควรเอาช้อนดีที่สุดอ่ะแล้วเวลาแปรงฟันควรใช้น้ำยาบ้วนปากด้วย มันก็จะทำให้เราแบบสดชื่นสดใส ระหว่างวันเคี้ยวหมากฝรั่งกลิ่นมิ้นท์เอออันนี้ก็จะช่วยได้ และตอนละอยู่ตอนกลางวงกลางวันจิบน้ำเข้าไว้เพราะร่างกายขาดน้ำมันจะอ่อนระโหยโรยแรง จิบน้ำให้บ่อยเข้าไว้กินน้ำให้เยอะกว่าปกติ แล้วถ้ามีเวลางีบได้งีบสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ไม่ใช่นอนกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง เจ้านายเขาก็จะไล่ออกเอาได้ หาช่วงจังหวะเออนี่สักนิดนึง แล้วพอเลิกงานพุ่งตรงกลับบ้านไม่ต้องแต่ละแท้แถไปไหนอีกนะคะคุณเออประมาณตนบ้างว่าเออสังขารเราก็ไม่ไหวนะ อดนอนคืนนึงอย่ามาซ้ำสองซ้ำสามก็นอนให้เต็มอิ่มกลับมาคืนวันรุ่งขึ้นก็จะได้ชาร์จแบตให้เต็มที่ ขอทุกท่านอย่าได้นอนดึกและอดหลับอดนอนกันนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ